สวัสดีครับน้องๆนะครับ เรามีกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือจับ ฉลากนะครับ กิจกรรมใหม่ครับ คือจับฉลาก5เพชรนะครับ เมื่อก่อนนี้จับฉลาก10เพชรคราวนี้ลดลงเหลือ5เพชร มาดูซิว่าเราจะได้การ์ด S หรือเปล่านะครับ อ่ะลองดูครับ จับก็ได้ครับ จับก็ได้ครับลองดูกลางหน่อย โอ้ S A บวกครับ A บวกครับ เอาคราวนี้มาลองดูซ้ายหน่อยครับ A บวกอีกแล้วครับ โอ้โชคดีอะไรอย่างงี้ครับ มานี้มาเอาขวาบ้างครับ ขวาบ้าง ชิต้า20ครับ โอ้โห อ่ะคราวนี้เอากลางบ้างครับ A บวกอีกแล้วเยอะเหลือเกินนะครับ คราวนี้เอาขอซ้ายก่อนครับซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ กล่องสมบัติระดับกลางครับ คราวนี้เอาขวาบ้าง โอ้ S จริงๆด้วย โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ S เลยครับอ่ะได้ S แล้วนะครับผม สุดยอดจริงๆครับ ได้ S จริงๆด้วยนะครับ สมปรารถนาเลย จับวันนี้ก่อนครับ โอ้โห คิดตันครับ อ่ะ เดี๋ยวครับเดี๋ยว มาดู A บวกของเราก่อนว่าได้เยอะหรือเปล่าครับ3ใบครับ ตัวไหนบ้างครับ โอ้โห อาร่านะครับ อ่ะเปิดก่อนนะครับ แน่แน่ครับ A ธรรมดา A บวกหรือเปล่า มาดูก่อนครับ ได้อะไรครับ โอ้โห วิลลี่ครับ มาดู S ดีกว่านะครับ เป็นตัวอะไรครับลุ้นนะครับลุ้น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  ลุ้นหน่อยครับ อ่ะลุ้นหน่อย โอ้โห โลซ่า สุดยอดเลยครับ S โลซ่า อ่ะมาดูกันว่าเราได้กี่ตัวครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัวครับ โรซ่า2ตัว โอ้โห สุดยอดครับ เอเรีย2ตัว โอ้คู่รักชนเผ่า2ตัว X S บวกแล้วก็ S ธรรมดาครับ อ่ะ ขอบคุณจริงๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ